ในส่วนของ EP ที่ 3 นะครับ ก็จะต่อเนื่องมาจาก EP แรกก็คือเรื่องของการสร้างเว็บไซต์นะครับ EP ที่ 2 เรื่องของหน้าประวัติส่วนตัว และ EP ที่ 3 นะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของอัลบั้มรูปภาพจำได้ไหมครับที่ครูแจ้งว่าให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดรูปภาพทั้งหมด 20 รูป โดยแต่ละรูปนะครับจะมาจากกิจกรรมเนี่ย เช่น 1 กิจกรรมเนี่ยจะให้เต็มที่แค่ 2 รูปนะไม่เกินนี้นะครับ ห้ามซ้ำกัน ห้ามซ้ำกันนะครับ จะเป็นเรื่องของการเพิ่มอัลบั้มรูปภาพอ่ะเอาละครับ เริ่มต้น EP ที่ 3 ครับ ให้นักเรียนไปที่หน้าเว็บ เหมือนเดิมเลยครับ เราจะเพิ่มหน้าเว็บไซต์ครับ คลิกเครื่องหมายบวกครับ พิมพ์อัลบั้มรูปภาพนี่อัลบั้มรูปภาพ แบบนี้นะครับ อัลบั้มรูปภาพ เสร็จแล้วคลิกเสร็จสิ้นครับ ปึ้งเราจะได้หน้าที่ 3 แบบนี้นะ 1 2 3 ใครที่มาถึงหน้าที่ 3 แสดงว่าถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ คลิกที่ชื่อของหน้าเว็บแล้วคลิกรูปถังขยะครับ ปึ้งนี่ครับบางคนบอกครูครับ พอทำ3หน้าเหมือนผมไม่ค่อยเห็นเมนูด้านบนเห็นไหมครับ เมนูด้านบนเนี่ยมันจะเป็นสีขาวดูต้องไหมเราสามารถแก้ไขส่วนนี้ครับ ทุกคนดูนะครับ สามารถแก้ไขโดยการนี่ครับ ตรงนี้ครับ ไปดูการตั้งค่าเห็นไหมครับ ตั้งค่าการเผยแพร่นะตั้งค่าตรงนี้ครับ ตั้งค่าฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ โหมดด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบนแล้วสีที่ใช้นี่ครับ เปลี่ยนเป็นสีดำครับ นี่โอ้ชัดขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมครับ อีกทีนะ ไปตรงรูปฟันเฟืองครับ แล้วเลือกการนำทางครับ แล้วเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้แล้วกดปิดครับ ในส่วนนี้ครับสิ่งที่เราจะเพิ่มจะมีอยู่ 3 องค์ประกอบหลักๆ องค์ประกอบแรกคือการเพิ่มรูปภาพแบบสไลด์ 5 รูป ดูนะครับ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้ครับ ภาพสไลด์จะเป็นแบบนี้ลองมาดูตัวอย่างนิดนึงครับ นี่ครับ เวลาเราดูเว็บไซต์รูปเราสามารถที่จะเลื่อนเห็นไหมครับ เลื่อนได้ 5 รูปแบบนี้ อันนี้ส่วนแรกเริ่มต้นครับ ให้เราไปที่คำว่าแทรกครับ เลื่อนลงไปเลยครับ เจอเมนูที่ชื่อว่าภาพหมุนเห็นไหมครับ ภาพหมุน คลิก 1 ครั้งครับ ปึ้ม เสร็จแล้วโปรแกรมจะทำการดาวน์โหลด pop-up ใหม่แบบนี้ แทรกรูปภาพ ในส่วนนี้ครับ ให้เราทำการเลือกรูปภาพเห็นไหมเขาบอกว่าอย่างน้อย2 รูป แต่ครูจะให้เราเพิ่ม 5 รูป เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกครับ อัปโหลดรูปภาพ อันนี้เอา 5 รูปนะ เอา 5 รูปนะ นี่ครับครูเลือกเลย 5 รูปครับ 1 2 3 4 5 ปึ้ง แล้วก็ Open ครับ ปึ้ง นี่เพิ่ม 5 รูป นะครับ5รูป อันนี้คือ 5 รูปที่แต่ละกิจกรรมนะครับครูอยากให้พวกเราเพิ่มให้มีความหลากหลายเนาะเสร็จแล้วดูตรงเครื่องหมายฟันเฟืองก่อนที่จะแทรกนะดูนะครับปึ้ง เริ่มต้นอัตโนมัติติ๊กด้วยครับ ความเร็วปานกลางถูกต้องแล้วครับแสดงจุดใส่ด้วยคำบรรยายอันนี้ติ๊กออกครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องให้เขาสร้างลิงก์ไปที่อื่น แล้วคลิกแทรกดูทีนะครับใครที่ไม่ทันตรงนี้นะครับดูใหม่กดรูปฟันเฟืองครับ พอเพิ่มรูปเสร็จกดตรงรูปฟันเฟืองอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ครับ แล้วตั้งค่าตามตัวอย่างไหมครับแสดงจุดแสดงภาพออกครับเริ่มต้นอัตโนมัติให้ติ๊กด้วยแล้วเลือกความเร็วเป็นปานกลาง นะครับ เสร็จแล้วกดอัปเดตครับ ในส่วนนี้ให้หนูทำการตรึงรูปภาพให้เต็มครับเต็มเลยนะเต็มดูนะครับเต็มนะเต็มปื๊บแบบนี้ครับเอาเต็มเอาเต็ม ปื๊บ นี่ใครที่ขึ้นแบบครูก็กด ยกเลิกได้ไหมครับแล้วลากใหม่เห็นไหม ประมาณนี้ครับแล้วปล่อย แบบนี้นะครับใครจะลากลงมาอีกข้างล่างก็ได้ นะก็เอาให้เหมาะสมครับใครจะเอาประมาณไหนนะลากการลากทำได้โดยการ คลิกเลือกวัตถุครับแล้วเอาเมาส์ไปวางให้ขึ้นหัวลูกศร2หัวแบบนี้ครับ และหนูก็จัดองค์ประกอบให้เหมาะสมได้ นะ โอเคส่วนแรกเสร็จเรียบร้อยไปดูตัวอย่างครับ คลิกแสดงตัวอย่างปึ้ง ใครทำถูกนะครับดูนะรูปภาพหนูจะขึ้นแบบนี้ครับแล้วเปลี่ยนเองอัตโนมัติอันนี้วิธีการเช็คนะถ้าใครขึ้นแบบนี้คือทำถูกครับกดกากบาทออกได้ ปึ้ม ส่วนแรก ส่วนที่2ครับอันนี้ไม่ยากละเพราะรอบนี้เราจะใช้การทำสำเนาซะส่วนใหญ่ จำได้ไหมครับว่า1กิจกรรมให้ใช้ได้แค่2รูปนะครับวิธีการเพิ่มแต่ละกิจกรรมดูดีๆนะแต่ละกิจกรรม นะครับ เริ่มต้นครับ ทุกคนคลิกที่บล็อกเนื้อหาครับ ตอนนี้เราจะเลือกรูปแบบที่2ครับที่มี รูปภาพแบบนี้ คลิกเลยครับปึ้งตัวนี้นะตัวนี้นะปึ้ง ขึ้นแบบนี้ครับ คลิก ออกครับคลิกที่กล่องข้อความลบทิ้งครับ คลิกเฉพาะกล่องข้อความนะใครลบเกิน ครับไปเผลอลบแบบนี้กดลูกศรด้านบน นะครับย้อนกลับตรงนี้ได้นะใครลบเกินใจเย็นๆนะย้อนกลับนะครับ ลบเฉพาะ กล่องข้อความ เราจะต้องได้หน้าตาแบบนี้ครับหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วเพิ่มรูปภาพกิจกรรมลงไปครับเพิ่มรูปแรกก่อน อัปโหลดอันนี้เป็นอัปโหลดแล้วนะเพราะว่ารูปอยู่ในคอมเรานะครับ กิจกรรมปลูกปันรัก ยกเลิก การครอบตัด นะครับยกเลิกการครอบตัดเห็นไหมมันจะไม่เบียดรูปนู้นครับเพราะว่าเราใส่ทีละ2รูป อัปโหลดกิจกรรมเดียวกันนะครับกิจกรรมเดียวกัน ปึ้ง ยกเลิกการครอบตัด ทุกคนจะได้รูปแบบนี้ครับรูปกิจกรรม ทันไหมเอ่ยนะ2รูปเสร็จแล้วให้หนูทำการเพิ่มกล่องข้อความคลิกเลยนะครับเพิ่มกล่องข้อความปึ้ง ตัวนี้ครับนี่กล่องข้อความคืออะไรคือ รายละเอียดกิจกรรมครับเช่นร่วมกิจกรรมการ ปลูก ปันรัก นี่ สมมุตินะรายละเอียดนะก็คลุมดำแล้วก็จัดให้สวยงามครับเหมือนเดิมครับให้หนูพยายามจัดให้มันอยู่ตรงกลางจะได้อ่านง่ายเนาะจัดให้อยู่ตรงกลางนะครับถ้ามันหลุดให้คลุมดำใหม่ครับจัดกลางๆ นะแล้วก็เลือกสี แบบนี้ครับนี่ เสร็จแล้ว1กิจกรรมแต่ครูบอกว่าหน้าของอัลบั้มรูปภาพเรามีทั้งหมด10อันนี้ครูจะเช็คละเอียดนะครับ10วิธีการครับเราจะทำการใช้ คำสั่งทำสำเนาส่วนเพราะว่ามันจะง่าย จำได้ไหมครับแล้วสามารถใช้การแทนที่รูปภาพได้นะครับทำสำเนาส่วนแรกครับปึ้ง นี่โอ้ครูครับทำไมมันเด้งตัวนี้เด้งนะครับถ้าเด้งทำแบบนี้ครับหนูก็ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ครับแล้วดูนะคลิกส่วนนี้นะครับตรงนี้นะสังเกตสัญลักษณ์ของลูกศรครูนะครับจะกลายเป็นสี่หัวแบบนี้ แล้วหนูลากขึ้นไปครับ ให้มันเอาไปไว้ตรงกลางแล้วปล่อยนี่ลำดับถูกต้องละมากิจกรรมที่2ก็คลิกรูปภาพแรกครับเปลี่ยนก่อนไปที่จุด3จุดแทนที่รูปภาพแล้วอัปโหลดครับ ไปกิจกรรมที่2ครับปึ้ม แทนที่รูปภาพครับอัปโหลด ปึ้ง นี่ครับนี่ แล้วส่วนนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยนะ คัดลอกส่วนครับทำสำเนาส่วนมาปึ้ง ลากลงมาครับข้างล่าง อันนี้เรียงลำดับดีๆนะชื่ออย่าผิดนะ ร่วมกิจกรรมอะไรครับสะพาน หลอด นี่สะพานหลอดสเต็มศึกษานะครับ อุ้ยSTEM Education นะ แบบนี้ครับส่วนเนี้ยหนูจะต้องทำทั้งหมดนะลูกนะทำทั้งหมด10กิจกรรม10กิจกรรม10กิจกรรมถึงจะเป็นอันเสร็จสิ้นต้องเพิ่ม10กิจกรรม นะครับทำแบบนี้นะใช้การทำสำเนาส่วนนะครับเพิ่มทั้งหมด10กิจกรรมแล้วถึงจะกดเผยแพร่ดูนะครับกดเผยแพร่ปึ้ง แบบนี้แล้วก็กดเผยแพร่อีกทีหนึ่งครับ ปึ้ง อันนี้คือมันจะอัปเดตละถ้าครูมีลิงก์เข้าเว็บไซต์หนูเนี่ยจะดูได้หมดย้ำนะหน้าอัลบั้มรูปภาพครับ หน้าอัลบั้มรูปภาพจะมี ภาพหมุนอันแรก และภาพกิจกรรม 1 กิจกรรมมี 2 รูปแบบนี้ครับ ใช้การทำสำเนา มีทั้งหมด 10 ชุด 20 รูปภาพ 10 ชุด ย้ำนะ 10 ชุดนะครับ ใครเสร็จแล้วก็คลิกเผยแพร่ แล้วก็เผยแพร่อีกทีหนึ่งนะ ของครูไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นหน้า อัลบั้มรูปภาพนะครับ